สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นั้นเรามาพบกับช่อง START comment นะครับ วันนี้เราก็มาฟังคอมเมนต์ชาวสปป.ลาวกันครับ เมื่อวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกา ทีมชาติไทยนั้นจะอุ่นเครื่องกับสปป.ลาวนะครับ ณ สนามที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม โดยทีมชาติไทยชุดนี้ของมาซาดะ อิชิอินั้นทำได้เพียงแค่เสมอกับเลบานอนไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และทีมชาติลาวนั้นทำได้เพียงแค่พ่ายต่อมาเลเซียไป หนึ่งประตูต่อสาม โดยแอดว่าวันอาทิตย์นั้นทีมชาติไทยนั้นก็อาจจะใส่เต็มสูบหรือว่าไม่ใส่เต็มสูบก็แล้วแต่อิชิอินะครับ แต่ผมว่าทีมชาติลาวนั้นก็มาสู้สุดใจแน่นอน เป็นศักดิ์ศรีของทั้งสองประเทศ โดยทีมชาติลาวนั้นจะวิ่งสู้ฟัดอย่างแน่นอน ผมว่าเพื่อจะเอาสกอร์ให้ดีที่สุดมาจากไทยมาให้ได้ เอาแล้วนะครับทุกท่าน เรามาฟังคอมเมนต์ชาวสปป.ลาวกันครับ ว่ามีความคิดเห็นต่อทีมชาติไทยกันอย่างไร ที่ทีมชาติไทยนั้นจะเจอกับทีมชาติสปป.ลาว เราไปรับฟังกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นคอมเมนต์ชาวลาวก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกได้กล่าวว่า ก่อนเริ่มนั้นฉันขออวยพรก่อน ก่อนที่จะเจอไทย คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่ากับประเทศไทยนั้นต้องขอร้องชีวิต เพื่อให้ทีมชาติเรานั้นยิงได้สองประตู คอมเมนต์ชาวสปป.ลาวถัดมานะครับ ได้กล่าวว่าทีมชาติลาวนั้นคือดีที่สุดคืออายุไม่เกิน ยู เก้า ยู สิบ ยู สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มันเป็นแบบนี้มากกว่า คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าบอกแล้วไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ มี สิบเอ็ด คนแบบนี้โอกาสเสมอสูง คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ ได้กล่าวว่าทีมชาติชุดใหญ่นั้นเล่นแบบนี้หยุดเถอะ เดี๋ยวจะโดนไทยเอา คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่านั่นสิ เก็บเกี่ยวประสบการณ์เช่นเคย คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ได้บอกว่าแพ้อีกตามเคย ทีมชาติลาว คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่าให้ทายนะ ไทยชนะแปดประตูต่อศูนย์ ละอายใจที่คิดว่าเราจะชนะไทย คอมเมนต์นี้มาเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์คนต่อไปได้บอกว่าแพ้อีกเช่นเคย จะชนะเท่าไหร่เนี่ย ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวสปป.ลาวถัดมานะครับ ได้บอกว่าวันที่ สิบเจ็ด นั้นเรามีนัด เราจะชนะไทยไป แปดประตูต่อศูนย์ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์กับด้านบนนี้ว่า แล้วเมื่อไหร่จะออกจากกะลาล่ะ คอมเมนต์คนต่อมานะครับ ได้กล่าวว่าเกมหน้าเราจะชนะ สามหนึ่ง ฉันก็ดีใจแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ลาวถ้าเกิดมีได้ตัวหลักมานั้นก็อาจจะชนะไทยได้เลย คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ได้กล่าวว่าถ้าฝนไม่ตกนะ เราอาจจะชนะทีมมาเลเซีย และเราอาจจะชนะไทยด้วย ถ้าเล่นแบบนี้ คอมเมนต์คนต่อมานะครับได้กล่าวว่าเตะกับไทยนั้นฉันขอสองประตูนะ แก้วอุดรไม่เตะบอลแล้วเหรอ ไม่มีเกมกับทีมเลย คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับได้กล่าวว่า แก้ไขวิธีการสกัดบอลจากด้านหลัง ห้ามสกัดบอลพลาด ตัดบอลพลาด และจะทำให้ทีมเสียจุดโทษแบบโง่ๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับได้กล่าวว่าถ้าเกมกับไทยในวันพรุ่งนี้ ถ้าไม่เสียจุดโทษและแพ้ลูกกลางอากาศ เราจะเอาชนะไทยได้แน่นอน คอมเมนต์คนต่อมานะครับได้กล่าวว่า ให้ปีเตอร์นั้นถูกเปลี่ยนตัวแทนหมายเลขสิบเอ็ดในครั้งหน้าเถอะ คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับได้บอกว่า พยายามส่งบอลให้มันแม่นๆหน่อย พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะอย่างรุนแรง คอมเมนต์ชาวสปป.ลาวถัดมานี้สุดมั่นใจเลยนะครับได้บอกว่าตีไทยนั้นต้องตีสักสิบประตู คอมเมนต์คนต่อมานะครับได้บอกว่าถ้าคุณเล่นแบบเดิม คุณก็แพ้แบบเดิมอีก อย่าโยนบอลยาว ถ้าแพ้นั้นก็แพ้ให้เป็นบอลไล่หน่อย มันจะได้หมดแรงช้า และตั้งใจฝึกซ้อมบอล วิ่งบอล ส่งบอลกับเท้าให้แม่นเพียงเท่านั้น คอมเมนต์ชาวสปป.ลาวถัดมานะครับ นัดต่อไปนั้นขอจัดไทยสัก สามศูนย์ นะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า เชียร์ได้ยังไง ถ้าทีมลาวแพ้แบบนี้จะเชียร์ขึ้นหรอ คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับได้กล่าวว่า ไปเตะกับไทยนั้นอย่าไปโม้ใส่เยอะ พอแพ้มาเราจะเจ็บ คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับได้บอกว่า ถ้าคนเล่นบอลไม่เก่ง ไม่มีเทคนิคที่ดี ไม่มีความฉลาดในเล่นพอ ก็จะไม่มีความก้าวหน้า ถ้าจ้างโค้ชมาประเทศไหน มันก็เหมือนเดิมแหละ คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับได้กล่าวว่า นัดต่อไปขอ หกศูนย์ เลยนะ จัดหนักๆเลย คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ เล่นให้สุดหัวใจเลย ทีมชาติลาว แพ้ชนะมันเป็นเรื่องของกีฬา คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ โชคดีนะ เจอกับทีมชาติไทย คอมเมนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติลาวเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า คู่ต่อสู้อาจจะหนัก แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลาวด้วยนะ คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับ ได้กล่าวว่า สู้ๆเด้อทีมลาว จับฉลากมาก็กลับบ้านเด้อ ขอให้ชนะเด้อ คอมเมนต์คนต่อมานะครับได้บอกว่า ไปเตะเอาประสบการณ์กันเถอะ มันก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งอยู่แล้ว คอมเมนต์นี้กังวลอย่างหนักเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า คู่ต่อสู้นั้นหนักเกินไป มาเลเซียก็ทีมชาติไทย คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับได้กล่าวว่า ไม่ต้องห่วง โรนัลโดแห่งลาวจะช่วยลาวได้เอง คอมเมนต์ถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า นักเตะส่วนใหญ่อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี แข็งแกร่งแน่นอนทีมชุดใหญ่ของแต่ละคน คอมเมนต์ถัดมานะครับได้กล่าวว่า เล่นไปตามเกมเด้อ ฉันรู้ว่าเรานั้นไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ แต่ฉันก็เป็นกำลังใจให้นะ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า มีแต่อายุน้อยและตัวเล็กทั้งนั้น จะเอาอะไรไปสู้เขาได้ไงเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ซ้อมหนักเทคนิคต้องเร็ว รอลุ้นว่ามันน่าตื่นเต้นสุดๆเลยที่จะเจอทีมชาติไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันก็เหมือนวันรวมญาติเท่านั้นแหละสำหรับทีมชุดนี้ คอมเมนต์ท่าถัดมาเลยนะครับ เอาน้องๆมาสู้กับทีมชุดใหญ่เนี่ย มันน่าตลกจัง สู้ๆเด้อ คอมเมนต์ท่าถัดมาเลยนะครับ เราอาจจะเตะบอลไม่เก่ง แต่เราก็ล้มเก่งนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่าถัดมานะครับ ได้กล่าวว่า นักเตะเก่าๆ เขาไม่มากันเหรอ พวกนั้นเขามีพลังกันนะ คอมเมนต์คนต่อมานะครับ ได้บอกว่า ทีมเรานั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็แพ้ตลอด แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ กับชาวสปป.ลาว ที่มีความคิดเห็นว่าทีมชาติไทยนั้นจะเจอกับทีมชาติลาวเมื่อวันอาทิตย์นี้นะครับ มันก็เหมือนทุกครั้งแหละ แล้วขอให้สนุกแล้วกัน จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ กับคอมเมนต์ชาวสปป.ลาว ที่แสดงความคิดเห็นว่าพรุ่งนี้จะเจอกับทีมชาติไทย ในนัดอุ่นเครื่องนัดกระชับมิตรที่จะมาถึงนี้นะครับ และเพื่อนๆว่าทีมชาติไทยนั้นจะชนะเสมอหรือแพ้สปป.ลาวกี่ลูก ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และสามารถพบกันใหม่ได้ในช่อง Start Comment ได้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับทุกคน